สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปอกปายเบิร์ดสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวฝนกับพาพี่น้องนะคะ มาชมบรรยากาศถนนงามๆในประเทศไทยอีกคือเก่าพี่น้อง จุดตรงนี้ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะพี่น้องจ้านะคะ จุดใจกลางเลยนะคะ ของกรุงเทพงดงามอีหลีพี่น้องสุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่น้องที่สาวฝนอยากจะให้โฟกัสก็คือความเป็นระเบียบความมีวินัยของคนไทยพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือเข้าแถวพี่น้องเข้าแถวเพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าพี่น้องจ้าเบิ่งนะคะ คนไทยมีระเบียบวินัยขนาดใดนะคะ ขึ้นมาเนี่ยใครขึ้นมาก่อนก็อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วกะไผมาทีหลังกะต่อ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 กันไปพี่น้องยืนเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย งดงามนะคะ สุดยอดความมีระเบียบความมีวินัยของคนไทยพี่น้องจ้าบ่ว่าสิเข้าแถวขึ้นรถแม้กระทั่งเข้าแถวนะคะ ในการที่จะกินร้านอาหารน่ะ เข้าร้านอาหารพี่น้องคนหลายก็ต้องเข้าคิวนะคะ เข้าคิวรอคิวนะคะ แล้วก็ถึงจะไปอ่าได้คิวไปจับคิวแม่พี่น้องต้องต้องเข้าเข้าแถว เพื่อที่จะจับคิวรอคิวกินอาหารพี่น้อง สุดยอดอีหลีคนไทยนะคะ เรื่องมีระเบียบวินัยเนี่ยต้องยกให้คนไทยจริงๆนะคะ จุดตรงนี้งามบ่พี่น้องนะคะ นี่คืออันอนุสาวรีย์นะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพี่น้องสาวฝนอยากให้ดูนะคะความงามกว้างๆนะคะ สาวฝนยืนอยู่บนสะพานลอยนะคะ งามอีหลีพี่น้องจ้าถ่ายนะคะ ถ่ายให้ดูมุมกว้างๆเนาะว่างามขนาดใดสุดยอดพี่น้องจ้านะคะ เบิ่งเอาความงามความงามของถนนประเทศไทยนะคะ จุดตรงนี้คือสวยมากๆนะคะ สวยมากๆ สาวฝนยืนอยู่ข้างบนนะ บนสะพานลอย แล้วก็ถ่ายมุมกว้างๆสูงๆนะคะ เห็นแต่ละจุดแต่ละจุดนี่คือสวยมากๆ ข้างบนนะคะ ข้างบนหัวสาวฝนเนี่ยก็จะเป็นรถไฟฟ้าพี่น้องวิ่งไปวิ่งมานะคะ ข้างล่างก็จะเป็นรถยนต์ทั่วไป แล้วตรงที่สาวฝนยืนก็จะเป็นสะพานลอยนะคะ ยาวเลยพี่น้องนะคะ สะพานลอยยาวสวยงามมากๆนะคะ จุดตรงนี้สวยงามอีหลีพี่น้องจ๋าใครที่เคยมานะใครที่เคยมาเห็น ภาพจริงๆจะรู้ว่าตรงเนี้ยสวยงามมากๆสวยงามจริงๆนะคะสวยทุกจุดสวยทุกมุมเลยนะคะสวยงามมากๆพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวฝนก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะที่ก็สาวฝนก็เคยเฮ็ดคลิปมาแล้วนะสักประมาณสองคลิปอ่ะเนาะนะคะก็คือเรื่องของกองกำลังว้าแดงนะคะตอนเนี้ยที่แรกน่ะมีข่าวออกมาว่าจะย่อมถอนทัพออกไปเพราะว่าบ่อยากให้เกิดการสูญเสียเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็บอกว่าไม่ถอนทัพบ่ยอมถอนทัพเหลี่ยมอีหลีเนาะเป็นอีหยังแบบไม่สงสารนะบ่สงสารกำลังพลของเจ้าของเลยเนาะผู้นำว้าแดงนี่สุดยอดอีหลีจิตใจจิตใจนี่แน่นอนจริงๆนะคะโหดเหี้ยมอีหลีนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่ถอนทัพและกับประกาศว่าสิสู้รบกับทหารไทยกองทัพไทยนะคะไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงเนาะ อีกแค่วันเดียวนะคะอีกแค่มื้อเดียวนะคะวันที่สิบแปดเท่านั้นก็จะมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นไหมนะคะเพราะว่ากองกำลังว้าแดงนี่แบบนิสัยไม่ดีเหลี่ยมอีหลีเหลี่ยมหลายหลายเหลี่ยมจัดมากๆเลยนะคะไม่รู้ว่าอยากจะสูญพันธุ์หรือว่าสิจังใดเนาะแต่บางคนก็บอกว่าเขามีกองนะคะมีพี่ใหญ่หนุนหลังอยู่เขาก็เลยบ่ย้านนะคะ คือสัญชาติเมียนมาเนี่ย คล้ายๆกันเนาะบ่ว่าสิเป็น กองกำลังว้าแดงหรือว่าเมียนมาที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะก็คล้ายๆกันนะเห็นไหมที่เพชรบูรณ์เนาะออกมาลุกฮือนะคะประท้วงกันเป็นพันๆคนเรื่องต่อพาสปอร์ตว่าแพงเกินไป นะคะอันนี้ก็มาสร้างปัญหาให้บ้านเมืองเขามาอยู่บ้านเมืองเขาก็ยังมาสร้างปัญหาให้บ้านเมืองเขา เนาะมันก็ บอกว่าถึกเนาะคือคนไทยเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีจิตเมตตาสูงนะคนที่มาอาศัยอยู่ก็อยากจะทำอะไรก็ทำตามใจเจ้าของเนาะก็บ่ฮู้ว่า อืมมันจะเป็นจั่งใดภายภาคหน้าการที่ลุกฮือประท้วงแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าภายภาคหน้าจะเป็นไงณวันนี้เขายอมให้เราแต่ภายภาคหน้าเขาจะต่อให้เราหรือเปล่านะคะอาจจะมีปัญหาได้นะสำหรับคนที่ประท้วงนะคะพันกว่าคนที่อยู่เพชรบูรณ์เนาะ มันก็น่าย้านคือกันนะ งามบ่พี่น้อง สวยมากๆเลยเนาะจุดนี้นะสาวฝนเห็นแล้วก็สะอื้นสะออนพี่น้องจ๋าอยากจะเก็บภาพนะคะอยากสิเก็บภาพเอามาฝากพี่น้องทุกคนนะคะพี่น้องปองปายทุกคนให้เห็นความงามความศรีวิไลของ ประเทศไทยนะคะ สวยจริงๆ สวยมากๆเลยนะ เห็นแล้วก็สะอื้นสะออนอีหลีพี่น้องนะคะ อยากจับยกไปไว้บ้านเฮาเหลือเกินเนาะ งามมากๆเลยนะคะ สวยมากๆพี่น้องจ๋านะคะ จักกิเลนพี่น้องเป็นวงเวียนเนาะ จักกิเลนเบิ่งเอาพี่น้องจ๋า งามไหมนะคะ สวยจริงๆนะคะ เห็นแล้วก็สะอื้นสะออนนะคะ เบิ่งเอาเด้อนะ เบิ่งเอาเด้อ อันผู้บ่าวทำที่บอกว่าประเทศไทยยังไม่เจริญนะคะ ว่าคนไทยอิจฉาคนลาวเนี่ยดูเอาว่าบ้านเรามีแบบนี้ไหมนะคะ เบิ่งรถไฟฟ้าแล่นข้างบนนะเห็นบ่ ข้างล่างก็เป็นรถยนต์นะคะ ข้างบนเนี่ยก็เป็นรถไฟฟ้า ความงามความศรีวิไลแบบนี้บ้านเรามีบ้างไหมนะคะ มีคอมเมนต์นะคะ เข้ามาตำหนิสาวฝนว่าสาวฝนดูถูกบ้านตัวเอง ดูถูก อ่า ชาติตัวเองนะคะ ไม่มีใครเขาดูถูกชาติตัวเองหรอกนะคะ ทุกคนก็รักชาติตัวเองทั้งนั้น การที่ยูทูบเบอร์ลาวทั้งหลายแหล่นะคะ อ่า มารีวิวถนน ต่างชาติให้ดูเนี่ย มันไม่ใช่การดูถูกบ้านเรานะคะ คือบ้านเราก็ส่วนบ้านเรานะคะ แต่ที่ที่เรามารีวิวเนี่ยให้ดูเนี่ย เพราะว่าเราอยากจะให้เห็นความเจริญนะคะ ให้เห็นความเจริญของบ้านเมืองที่อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงกันเนาะ รั้ว รั้วชาติติดกันเนี่ย คือ เขาเจริญขนาดใด เขาสวยงามขนาดใดนะคะ ก็แค่อยากให้เห็นว่าเขาเจริญมากแค่ไหนนะคะ การที่มารีวิว การที่มาอวยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่รักชาตินะคะ เราก็รักชาติเราเหมือนเดิม แต่ เราอยากให้ชาติบ้านเมืองของเราพัฒนาบ้างเหมือนเขา นะคะ คือ หลายๆคนเนาะก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แต่ก็มีบางคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ทำให้เราเอ่อรู้สึกบ่ดีนะคะ แต่ก็เข้าใจนะคะ คนเราต่างจิตต่างใจ สาวฝนมองว่าคนที่คิดต่างเนี่ย คนที่คิดต่างคือคนผิดคนขายชาติ มันบ่แม่นนะคะ อย่ามองว่าคนที่คิดต่างเป็นคนที่ขายชาติไม่รักชาติ มันไม่ใช่ คนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดนะคะ คนที่เขาไม่พูด เขาคิดแต่เขาไม่พูดก็มีเยอะแยะไปนะคะ สมัยนี้นะคะ มันยุค ห้าจี เนาะ คนรุ่นใหม่อ่ะ เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพียงแต่เขาไม่อยากพูดเท่านั้นเองนะคะ เบิ่งเอาพี่น้องนะคะ ความงามค่ะ ความงามความศรีวิไลของประเทศไทยนะคะ ดูไว้ว่างดงามขนาดใดนะคะ เห็นบ่ สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ เห็นแล้วก็สะอื้นสะออนเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดมากๆเลย คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เขามีระเบียบวินัยสูงเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องการขับรถขับลาอีหยังเนี่ยเขาก็จะมีระเบียบวินัยของเขานะคะก็เลยทำให้ดูสวยงามดูมีความเป็นระเบียบมากๆนะคะ งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ต้องยอมรับนะคะเขาปลูกฝังของเขามาดีจริงๆนะคะบุคลากรประชาชนของเขาเนี่ยได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่สถาบันครอบครัวนะเขาก็เลยเอ่อ เป็นนิสัยเนาะเป็นนิสัยเอ่อเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยว่าเราจะต้องมีวินัยเราจะต้องมีระเบียบนะคะก็เฮ็ดให้สังคมน่าอยู่ให้สังคมสะอาดนะคะโดยเฉพาะความสะอาดเบิ่งเอาพี่น้องเห็นขยะจักสินบ่นะคะสาวฝนเดินไปเดินมาหลายรอบนะคะทุกจุดทุกมุมสาวฝนไม่เห็นขยะเลยนะคะพี่น้องงามอีหลีนะคะเรื่องความสะอาดนี่ก็อันดับหนึ่งคือกันนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยเป็นหน้าเป็นตานะคะมีชื่อเสียงมากๆเรื่องความสะอาดเนี่ยก็สุดยอดนะคะ บ่ว่าอันอาหารการกินพี่น้องก็หลายนะคะแล้วที่สำคัญสะอาดนะคะเรื่องอาหารการกินไม่ต้องกลัวว่ากินแล้วจะท้องเสียกินแล้วสิเข้าโรงพยาบาลเด้พี่น้องอาหารเขาสะอาดมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะประเทศไทยเนี่ย มีอาหารหลากหลายชนิดเนาะคือทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยนิยม โดยเฉพาะฝั่งยุโรปนะคะที่เขาสอบมาเนี่ยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยสะดวกสบายหลายอย่างนะคะแล้วก็เรื่องอาหารการกินเนาะ เรื่องอาหารเนี่ยคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพี่น้องแล้วก็มีความสะอาดนะคะปลอดภัยนะคะสะดวกสบายนี่คือประเทศไทยเสน่ห์ประเทศไทยเลยเหตุให้ชาวต่างชาตินะคะหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากๆนะคะหลั่งไหลกันเข้ามาสุดยอดพี่น้องงามอีหลีนะคะนี่คือถนนประเทศไทยนะคะอันนี้ก็คือต่างจังหวัดพี่น้องทางไปโคราชพี่น้องจ้าอันนี้เป็นข้างบนนะข้างบนมอเตอร์เวย์นะเขาเอิ้นมอเตอร์เวย์หรือเปล่ามีหลังคาด้วยเคยเห็นบ่พี่น้องสุดยอดอีหลีประเทศไทยบ้านเรามีไหมแบบนี้นะคะบ้านเราก็ไม่มีนะคะการที่เรามาถ่ายให้ดูอยากให้เปิดหูเปิดตานะคะไม่ใช่ว่าเราอวยนะคะแต่เราเอาความจริงมาให้ดูนะคะก็คนมันก็ต้องเบิ่งเนาะต้องเบิ่งข้างบ้านเขาแน่ว่าเขาพัฒนาไปฮอดใดแล้วไม่ใช่ว่ามาหลับหูหลับตาว่า ว่าให้กันนะคะ งดงามอีหลีพี่น้องสวยงามมากๆนะคะคลิปนี้สาวฝนกับสิพ่อซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้านะคะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศงามๆของถนนประเทศไทยพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้สาวฝนนี้เด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า